เสียงเจือยแจ้วมาอีกแล้วพี่น้อง มาจอบมาส่อง ไผแน่สิแวเข้ามา วิถีไทยฟิน ยังคืดทอดตลอดเวลา แฟนจ้าแฟนจ้า โปรดแวะมาเติมรักเติมฝัน วิถีไทยฟินจากแดนดิน ถิ่นไทย มาอยู่ไกลถึงฟินแลนด์ดินแดนสวรรค์ เริ่มทำ YouTube เพื่อเก็บเกี่ยวความทรงจำ ชีวิตวันวัน ช่างสุขสันต์นั่งเฝ้าหน้าจอ เบิดมือเวียกบ่เฮ็ด งานบ่สร้าง มีแต่ยางเลาะบ้าน เข้าบ้านนั้น ออกบ้านนี้ บ้านใดขึ้นไลสดสดก็ไป เฝ้าหน้าเวที ทุกวันเฮ็ดอยู่จังสี จนผัวไล่หนีค่อยหนีช้ำใจ <laughs> โอ้ยเนาะยังบ่จบเชียวจ้าพี่น้องจ๋า สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ พบกับต้อมวิถีไทยฟินอีกแล้วจ้าท่านผู้ชมจ๋าท่านผู้ชมจ๋าวันนี้อากาศหนาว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 นะคะ ลมเย็นมากแล้วก็ ตอนที่ถ่ายทำอยู่นี่ก็เป็นเวลา ห้าโมงเย็นค่ะท่านผู้ชม แสงแดดก็จะไม่ค่อยมีแล้วนะคะไม่มีแสงแดดเลยจ้ะท่านผู้ชมจ๋า น้ำมูกไหล <laughs> เจออากาศเย็นแต่จะทำยังไงได้เพราะใจมันรักนะคะนะคะท่านผู้ชมจ๋าท่านผู้ชมจ๋าวันนี้มาในชุด หมาดำอีกแล้วนะคะมาในชุดหมาดำค่ะโชว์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  ก็ ไม่รู้จะใส่ไปที่ไหนค่ะต้อมก็เลย ใส่มาทำ YouTube ในป่านี่แหละเพราะว่า ทำแล้วมันมีความสุขเนาะจ้ะเนาะท่านผู้ชมวันนี้ต้อมพาท่านผู้ชมมาเก็บเฮ้ยเสียงสั่นแล้วเด้พี่น้องหนาวอยู่เด้นี่ <laughs> ธรรมดาเนาะ คนเรามันมีเลือดเนื้อและหัวใจ มันย่อมมีความรู้สึกหนาวร้อนเป็นธรรมดา คุณเดพี่น้องกระเจิดกระเจิงหมดแล้วนกหนูค่อย อันนี้ต้อมมาเก็บ เอาให้เบิ่งใกล้ๆ <laughs> เป็นอ่าใบ หรือว่าต้นของเรดบูรี่นะคะท่านผู้ชม ต้องเก็บเอาเม็ดมาด้วย แดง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 ๆนะคะ ต้อมจะไปทำงานฝีมือกับท่านผู้ชม เอาไปทำเป็นพวงหรีดหรือพวงมาลานะคะ เพราะว่าช่วงนี้ ประมาณสิ้นเดือนนี้นะคะ ก็จะเป็นเทศกาลที่ว่าลูกหลานทั่วๆไปบุคคลในครอบครัวก็จะเอาไปสักการะเอาไปไหว้บรรพบุรุษหรือบรรพชนของตัวเองนะคะ ที่สุสานหรือ หลุมฝังศพเฮ้ยพี่น้อง มันคือเป็นเสียงสันๆจ้ะร้องเพลงก็บ่จบย้อน เอาไว้คลิปหน้าค่อยมาร้องตอนเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋าค่ะสำหรับคลิปนี้ <laughs> โอ้ย กะ เนาะ สมควรแก่เวลาแล้วเอาตัดให้เบิ่งจากหน้อยค่ะ เดี๋ยวว่าเอ้ยต้อมเก็บยังไงคือเอามาใส่กระตาเต็มไอ้แยะไว้แล้วคือบ่ตัดให้เบิ่งว่าซานอยู่นี่ค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งทางไหนทางไหนทางไหนเอาต้องบางไว้ก่อนเนาะว่างกระตาไว้หมองนี้นะคะ พี่น้องแล้วก็อัน ต้นมันก็อยู่เนี่ยแหละค่ะ อยู่กับพื้นดินนี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ ต้อมก็ตัดเอาอย่างเงี้ย แต่ว่าต้อมก็จะเลือกหน่อยนะคะ ท่านผู้ชม เลือกเอาเอาที่ว่า ใบเขียวๆต้นเขียวๆนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ต้อมก็จะเอาไปประดิษฐ์ใส่กับตัวนี้นะคะเอาขอนิดนึง <laughs> ขออนุญาตนะคะ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยค่ะท่านผู้ชม ตัดเบิดมาทีนี้ อหย่างอยู่ใกล้ก็ตัดเบิดตัดเบิด เนี่ยค่ะ ต้อมก็เอาจะหลากหลายอย่างแบบนี้นะคะ แล้วต้อมก็จะเอาไป เอาไปมัดรวมกันค่ะท่านผู้ชมมีหมวกสวยด้วยนะคะ หมวกหมาดำ <laughs> สวยปะจ้า สวยอยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะ บ่สวยกับบอกเจ้าของสวยเอาฮะนะ เฮ็ดแล้วมันมีความสุขเฮ็ดไปจ้าพี่น้องจ๋า ค่ะสำหรับคลิปนี้ ต้อมก็เยียบสิ้นเยียบเยียบกระโปรงเจ้าของจน แดงใจวายแหมเพราะว่ามันยาวแล้วทีนี้ต้อมก็เหยียบ เหยียบใส่กับ ลูกเรดบูรี่เนาะจ้ะ แต่ไม่เป็นไรซักออกได้อยู่ค่ะท่านผู้ชมนะคะ เสื้อผ้าเราซักได้อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เราซื้อมาไว้ใส่เราก็ใส่แต่ว่าต้อมไม่รู้จะใส่ไปไหนต้อมก็ ใส่เข้าป่า <laughs> มันเหมาะอยู่นะคะ เพราะว่าตัวเองก็เป็นคนชอบป่าเนาะแล้วเสื้อผ้าสวยๆต้อมก็ชอบก็สรุปแล้วก็ใส่เข้าป่านี่แหละค่ะดีที่สุดนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ต้อมต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ท่านผู้ชม ขอได้รับความขอบคุณจากวิถีไทยฟินค่ะ สวัสดีค่ะ